อันไหนคะ
นี่ไฟมันก็เป็นอย่างนี้
เป็นรูปอะไรนะคะ
เป็นรูป เลข7
เหมือนเลข7เหรอคะ
นี่เป็นไฟเป็นตัวยู
อ๋อเป็นตัว U
นี่ก็เป็นเลข7 อันนี้ก็มี ด้วย
อ๋อ แล้วอันนี้สีอะไรคะ
ชมพูเข้ม อันนี้มันก็เป็นวงกลมๆแบบนี้
อืม
และอันนี้ก็เป็นล้อวง
อืม อืม
กลมๆอันนี้ก็คือยาง อันนี้ที่ชาร์จรถ กล้องอันนี้ก็เป็นกล้อง
อ้าวแล้วเราจะดูกล้องจากตรงไหนอะคะ
ก็ดู ก็ส่งเข้าไป ต้องเอาก้มหน้าแล้วก็เอามา
อืม
แนบไว้ตรงนี้
อ๋อแล้วจะเห็นเหรอคะ
แต่ไม่ต้องลูบๆถ้าไฟมันต้องลูบๆไม่ต้องทำอะไรเลยมันต้องลูบๆเอา
อ๋อ อ๋อ
ล้อมันต้อง ล้างไม่โดนหม้อแปลง
อ๋อ
มันต้องล้างไม่โดนหม้อแปลง
ถ้าโดนหม้อแปลงแล้วเป็นไงอะคะ
แล้วมันก็ช็อตไปเลย ไม่ต้องล้างโดนหม้อแปลง ข้างหลังอันเนี้ย
เหรอคะ มันคือเซ็นเซอร์หลังเหรอคะ ตรงไหนนะ ตรงไหนนะ อีดูไม่ทันเลย
ตรงนี้ด้วย
อ๋อเหรอ
กับตรงนี้ด้วยตรงนี้ข้างหน้าก็มีด้วย
อืม ไหนตรงไหนคะ ตรงไหนคะ ตรงไหนคะ
นี่ข้างหน้านี่นี่
อ๋อเหรอคะ มันเป็นเซ็นเซอร์เหรอคะ
นี่นี่นี่
แล้วอันนี้คืออะไรอะคะ เนี่ย
อันนี้กล้อง
อ๋อ อันนี้เป็นกล้อง แล้วอันนี้คืออะไรคะเนี่ย ทำไมมันต้องมีแบบนี้อะคะ
มันก็ต้องใช้การ์ดด้วย
อ๋อเหรอ เอาการ์ดมาทำอะไรอะ
เอาการ์ดมาล็อกรถ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้
แล้วมันมีล้ออยู่กี่ล้อคะเนี่ย
1 2 3 4
อ๋อ มีล้ออยู่4ล้อ มันอ่านว่าอะไรเนี่ย
ดีวารี BYD
ตัวเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรนะ
เราที่ ไฟ
อืม
มันก็เป็น เยื้ออย่างเงี้ยยาวๆอย่างเงี้ยตรงนี้เป็นเส้นๆอ่ะ
อืม เหรอ แล้วอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ไฟเบรก ตรงนี้ก็เป็นไฟเบรก
อ๋อเหรอคะ
นี่ก็เป็นไฟเบรกสีแดงๆ นี่เป็นไฟเบรก
ค่ะ
ไฟมันเป็น นี่
อ๋อแล้วอันนี้เป็นรุ่นอะไรคะ
รุ่นดาวพิน แล้วก็มีตรงนี้
ประตูเหรออืมเปิดยังไงคะ
อันนี้
เปิดโอเคพอเวลาเปิดแล้วอู้หู ทำไมคะ
ใช่มันเป็น นี่ไฟเบรกปิดเลย
เปิดประตูแล้วไฟมันจะติดเลยเหรอคะ อืมสว่างไหม
สว่างข้างหน้า ก็สว่าง
อืม เหรอ
ดูข้างหลังมันก็มัน
อืม
แสก็มี
อ๋อพอเปิดประตูแล้วมันมีเหรอคะมาปิดประตูนะคะ
ติดประตู ตรงนี้ด้วยมันก็จะ อะไรอย่าง เงี้ย เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ดูข้างใน
ไฟข้างในก็เปิดเหรอคะ
แอร์มันก็เป็นกลมๆอย่างนี้
แล้วอันนั้นคืออะไรอะคะ อันนั้นอะ
เดี๋ยว
อันนี้คืออะไรคะ
อะไรอันไหนอะ
นี่นี่นี่อันนี้คืออะไรคะ
จอ
ไว้ทำอะไรอะคะ
ก็ มี นิทานอยู่ข้างในนี้ด้วย ดู ออกข้างนอกนะ
ระวังประตูหนีบมือนะคะเซลลโอเค
มืดนะมืดหน่อย
อ๋อมืดเล
มืด
ย
ติดสี
อ๋อติดฟิล์มแล้วแล้วล้อมันเป็นไง
ล้อมันต้องเป็นอย่างนี้
สวยไหมอะล้อมันเนี่ย
สวย
อ๋อที่ชาร์จไฟอยู่ตรงไหนคะ มีที่ชาร์จไฟด้วยเหรอคะ
แล้วก็มันก็อยู่ข้างในนี้
ชาร์จนานไหมคะ
นานแล้วก็ นี่
ปุ่มตรงนั้นเอาไว้ทำไมอะคะ
ล็อกอันนี้ชาร์จ
เอาไว้ล็อกเหรอคะ
อันนี้เอาไว้ชาร์จ
อ๋ออันนี้เอาไว้ชาร์จเหรอคะโอ้แล้วเวลาชาร์จนี่มันต้องเอาไปต่อกับเครื่องนู้นเหรอคะ
ใช่
อือหือพอแล้วอย่าซนค่ะ อืมมีประตูกี่บานคะเนี่ย
1 2 3 4
ประตูหลังเปิดได้ไหมคะมันเปิดยังไงคะ
นี่ดูคอยดูนี่มัน
โอเค
เอามือปิด ก็เอามาแตะตัวรถค่ะแล้วแต่ก็เอามาปิด
เอา อ๋อต้องเอามือแตะด้วยเหรอคะ
นี่
มันไม่ได้ปิดอัตโนมัติเหรอคะ
มันไม่ใช่
มีที่สวิตช์กี่อันคะ
ที่สวิตช์ไหน
ที่สวิตช์อะค่ะ มีกี่อันคะ
หนึ่งสอง
อ๋อมีสองเหรอคะแล้วไอ้อันข้างหลังนั้นไม่ใช่เหรอคะ
สอง ข้างหลังเดี๋ยวดูอัน หนึ่งมีแค่หนึ่งอันข้างหลัง
อ๋อรวมเป็นกี่อันคะ
หนึ่งสองสาม
โอเคเป็นสามอัน แล้วซื้อไหมคะตกลงซื้อไหมคะคันนี้
ว่าจะอยู่ดีๆ
เพราะมันสวยใช่ไหมคะซื้อเลย
นี่ก็สวยเลยมันก็สวย